อยู่กับคุณแม่วันนี้คุณแม่มีอะไรจะถามเอ่ย
อยากถามเรื่องเงินคนชรา3,000 บาท
โอเค ที่พรรคก้าวไกลหาเสียงเอาไว้ 3,000 บาท
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ต้องบอกคุณแม่ว่าคุณแม่อาจจะยังไม่ได้ 3,000 นะ แต่แม่จะได้ก่อน 1,200 บาทในเดือนตุลาคม พศ 2566 ครับ โดยที่จะเริ่มจ่ายทุกเดือนเดือนละ 1,200 บาทไปก่อน
อ่ะอันนี้1,200 บาทคือเบี้ยคนชราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ 60 ปีขึ้นไปได้หมดทุกคนไม่ต้องพิสูจน์ความจนไม่ต้องอะไรเลยได้แบบไปเลย
อ๋อก็ โอเค
นะ
โอเค
ทีนี้เนี่ยอย่างนี้คุณแม่ 1,200 บาทเนี่ยได้ไปก่อนตุลาคม แต่เขาจะค่อยๆขยับให้ได้ 3,000 บาทจนกระทั่งปี 2570 นั่นก็คือจนหมดสมัยอะ
มีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมา
ไม่แต่เขาจะทำให้เสร็จก่อน มันอาจจะได้เร็วได้ช้าก็ ขึ้นอยู่กับการจัดเก็บรายได้การจัดเก็บภาษีการตัดลบงบประมาณว่าตรงไปตามเป้าไหมณตอนนี้ก็คือย้ำอีกครั้งเบี้ย 3,000 ได้ไหมได้แต่ได้ไม่ถึงได้ไปก่อน 1,200 นะครับภายในปี 2570 ก็จะได้ครบ 3,000 บาท
โอเค